สวัสดีครับสำหรับ episode ที่ 6 นี้เราก็ยังพูดคุยกับเรื่องของโครงสร้างประโยคในการเขียนภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นแบบที่ 6 หรือ pattern ที่ 6 ดังภาพที่เห็นนะครับ ประโยคหลักอันที่ 1 ตามด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนและคำเชื่อมระหว่างประโยคหลัก จากนั้นตามด้วยคอมมาและประโยคหลักอันที่ 2 โดยประโยคหลัก 2 ประโยคมีเซมิโคลอนและตามด้วย however เชื่อมประโยค ซึ่งตัวอย่างของประโยคที่ยกมาให้สำหรับประโยคในแบบ pattern ที่ 6 ก็คือ Diagram display information in a conspicuous way. However, they sometimes could be confusing. เวลาเรานำเสนองานผ่านไดอะแกรม ไดอะแกรมแผนภูมินำเสนองานได้อย่างชัดเจนมาก ขณะเดียวกันก็อาจทำให้เกิดความสับสน ซึ่งคำว่า could be เป็นเรื่องของการคาดคะเนยังเป็น present tense อยู่นะครับ